อุทยานเขื่อนศรีนครินทร์ประกาศเปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้ว หลังเกิดสถานการณ์น้ำหลากจนสีขุ่น วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นายคุณากรบุญเกื้อสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและการพักค้างแรมในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เป็นการชั่วคราว สาเหตุเนื่องจากขณะนั้นเกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากทำให้ปริมาณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วกอบกับน้ำมีสีขุ่นและไหลเชี่ยว จึงเกรงว่าอาจเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้ ปัจจุบันสถานการณ์ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว จึงขอเปิดการท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น บ้านพักนักท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 034 540 316 หรือติดต่อทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อีเมล หรือทางเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์รายงานว่าสำหรับอัตราค่านำยานพาหนะเข้าไปท่องเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์รถจักรยานเข้าฟรี รถจักรยานยนต์ราคา 20 บาท รถยนต์4ล้อ 30 บาท รถยนต์6ล้อ 100 บาท และรถยนต์6ล้อขึ้นไป แต่ไม่เกิน10ล้อราคา 200 บาท อัตราค่าบริการสำหรับยานพาหนะประเภทเรือรวมทั้งขนาดบรรทุกผู้โดยสารประเภทเรือเร็ว 1-30 คน ราคา 50 บาท 31-60 คนราคา 100 บาท 61-100 คนราคา 200 บาท และ 101 คนขึ้นไปราคา 500 บาท เรือประเภทเพลาใบจากยาว 1-20 คนราคา 20 บาท 21-40 คนราคา 50 บาท 41 คนขึ้นไปราคา 80 บาท และเรือประเภทบรรทุกผู้โดยสารขนาดใหญ่ 1-100 คนราคา 100 บาท 101-300 คนราคา 500 บาท และ 301 คนขึ้นไปราคา 2,500 บาท